เลือกข้างต่างสีไม่ใช่คำใหม่ในสังคมอีกต่อไปแล้ว เมื่อต่างฝ่ายต่างความคิด ก็ต่างนำไปสู่ความขัดแย้ง หันหน้าทำร้ายกันมากกว่าพูดคุย ที่ผ่านมาจึงสูญเสียทั้งเลือดเนื้อ ชีวิต และเริ่มดูดกลืนจิตวิญญาณของคนไทย ที่เคยใช้ความเสียสละสามัคคีนำทางสร้างแผ่นดินนี้ ดังอดีตที่เคยเป็นมา หรือลืมความสำคัญวันที่มีแผ่นดินของชนชาติไทยเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว ความรักและความศรัทธารวมใจชาวนครไทย ให้ผูกพันกับพ่อขุนศรีอินทราทิต มิใช่เพียงพระมหากษัตริย์ผู้ครองแผ่นดิน แต่ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ปกปักชีวิตผู้คนให้คลายทุกข์สมหวังดังตั้งใจ จนพวกเขาบูชามาเนิ่นนาน ที่สำคัญเป็นต้นกำเนิดของประเพณีปักธงชัย ประเพณีที่เกิดจากความเชื่อเหนือธรรมชาติของชาวนครไทย ที่เชื่อมโยงกับตำนานธงผืนแรกของชนชาติ ซึ่งน้อยคนนักจะเคยได้ยิน หลายสิบปีแล้วกับการสืบทอดประเพณีปักธงชัยในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก โดยมีทั้งส่วนราชการท้องถิ่นและชาวบ้าน ร่วมกันจัดงานจนยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี ในทุกวันเพ็ญเดือน 12รูปขบวนและหลากกิจกรรมในงาน ล้วนสะท้อนวิถีชีวิตในสังคมชนบท การละเล่นพื้นบ้านที่ผูกพันกับธรรมชาติ พร้อมสอดแทรกเรื่องราวของพ่อขุนศรีอินทราทิต กษัตริย์กรุงสุโขทัยต้นราชวงศ์พระร่วง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นพระปฐมบรมกษัตริย์สร้างชาติไทย ที่เคยอาศัยอยู่บนแผ่นดินของนครไทยเมื่อกว่า 700 ปีที่แล้ว ในฐานะเจ้าปกครอง
มันเมืองเฉลียงก็ เป็นอาณาจักรของขอม โขนลำพงก็ชื่อเมืองเฉลียงนั้นว่า ประเทศสยามสยามประเทศ สยามประเทศพอหลังจากที่ปกครองเมืองเฉลียงได้ไม่นาน พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางเท่า ก็มีความคิดว่าจะไปขับไล่ขอม ออกจากเมืองเฉลียง ก็นัดหมายกันว่า พระองค์ก็เสด็จไปวันเดือน12ไอ้วันเพ็ญเดือน12โดยให้ทหารไปปักธงไว้
พ่อขุนบางก็เอาผ้าใบมัดจิก ปลายไม้มาทำ ธง มาปักธงสัญญา <coughs> จอไปนี้ อย่างที่สองเข่งให้มาปักธงถ้าไปปักถ้าบ่มาปักธงตามคำสัญญานี่ก็บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข
พ่อขุนศรีนาวนำถมเนี่ยที่ปกครองเมืองสุโขทัยก็มี ลูกชายคือพ่อขุนผาเมืองอยู่ที่เมืองราช และในขณะเดียวกันก็ ยกลูกสาวคือนางเสืองให้กับพ่อขุนบางกลางเท่า นะเพราะฉะนั้นเมื่อพ่อขุนนาวนำถมสิ้นพระชน พ่อก็ขอมสมาดลำพงก็เข้ามายึดครองสุโขทัยพ่อขุนบางกลาง หาวกับพ่อขุนผาเมืองก็เลยรวมพลกันไปยกตีกลับคืนมาไอ้นี่คือความสัมพันธ์กันแล้วก็สถาปนา พ่อขุนบางกลางหาวให้เป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต
พิธีปักธงชัย น่าจะเป็นการปักธงชัย เพื่อ ชัยชนะที่พ่อขุนบางกลางเท้า มาชนะขอมสบาทโขนลำโพงที่นี่นะครับ
ระยะทางไกลกว่า 5 กิโลเมตรในการขึ้นสู่เทือกเขาสูงชันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความศรัทธาของชาวนครไทยที่เดินทางมาร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่จัดกันบนเขา โดยเฉพาะการปักธงบนยอดเขาช้างล้วงซึ่งถือเป็นหัวใจที่สำคัญของงาน พื้นธงจากเส้นฝ้ายบริจาคผ่านน้ำแรงของคนในหมู่บ้านจึงเกิดขึ้นด้วยความเต็มใจ แม้ผู้ทอแต่ละคนจะล่วงวัยไปมากแล้ว
ครั้งแรกเนี่ย พระ ตกกลางคืนมาก็จุดที่ใจแล้วก็มีลูกศิษย์ แล้วก็มาบอกญาติบอกโยมก็ตีค้องข้อฝ้าย บางคนก็ให้ฝ้ายที่ปั้นแล้วบางคนก็ให้ฝ้ายดอกหมา แล้วก็ไปรวมกันวัดไปทำวัดไม่ได้ทำในบ้าน
นั้นก็เอามาให้คนนี้ก็มาให้ คนนี้ก็ใครบ่ได้ฝ้ายเขาก็ให้เงิน
ถึงใครถามก็ถามก็สร้างใหญ่บอกเกียง จะขอให้ได้ทำให้ได้ถุงไปปัก
ทุกปีเราก็มีการจัดงานที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ นครไทยทุกปีนะครับ โดย จะมี พี่น้องจากทุกตำบลทุกหมู่บ้านในเขตพื้นที่ของอำเภอนครไทยนี่ก็จะทำขบวนแห่นะครับขบวนแห่ ธงของตัวเองเนี่ยมาที่อำเภอนครไทย หลังจากนั้นแล้วนะครับในวันต่อๆไปก็คงจะมีก็จะนำธงที่ได้มีการทอเนี่ยขึ้นไปปัก ข้างบน เขาช้างล้วง
ทันทีที่ธงผืนยาวสีขาวล้วนปักลงบนยอดเขา เสียงชัยโยโห่ร้องก็ดังขึ้นด้วยความยินดี ทุกรอบปีที่วันนี้เวียนมาถึง จึงบอกศรัทธาสามัคคีในประเพณีปักธงชัยที่ยังไม่เสื่อมคลาย สำหรับชาวนครไทยยังเสมือนการรำลึกถึงตำนานบูรพกษัตริย์กับธงผืนแรกในวันประกาศชัยบนแผ่นดินนี้ด้วย
ฝังใจว่าเนี่ยแผ่นดินตรงเนี้ยคือแผ่นดินของ ประเทศไทยที่เขา พ่อขุนบางกลางเท้าเคยมาปกครองอยู่ ถือว่าเป็นแผ่นดิน ที่ให้กำเนิดประเทศไทยก็ว่าได้
พื้นที่อื่นเนี่ย มันจะไม่เกิดลักษณะนี้แม้แต่ขณะนี้ในปัจจุบันนะครับแนวความคิดที่ว่าธงผืนแรก ของคนชาติไทยน่าจะปักอยู่ที่ไหน ผมคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนที่น่าจะคิด ได้นะครับว่าธงผืนแรกแห่งประกาศแห่งชัยชนะเนี่ยมันเกิดขึ้นที่อำเภอนครไทยตำบลนครไทยตรงนี้นะครับ
มันเป็นเหตุที่จะทำให้เราชักจูงได้ว่า ธงสีขาวที่ปักขึ้นนั้นเป็นการปักขึ้นมาเพื่อ ชัยชนะของชาวไทย ที่ปักที่เขาช้างล้วงนี่น่าจะเป็น ธงชาติหรือธงที่แสดงความเป็นเอกราชของประชาชนคนไทย
แม้วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนครไทยจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยังคงพึ่งพากสิกรรมและธรรมชาติเป็นหลัก การได้ใช้น้ำฝนตามฤดูกาลบนที่นาทำกิน บำรุงดินปลูกพืชไร่ หรือแม้แต่ปูปลาในแควน้อย นับเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติมอบไว้ ส่วนหนึ่งเชื่อว่ายังมาจากการที่พวกเขาขึ้นเขาปักธงทุกปี ตรงกันข้ามหากปีใดงดเว้น
แต่นี่ก็ปักธงกันแล้ว
ผู้คนจะมีอันเป็นไปเช่นกัน
เวลาปักธงใหญ่ สองนะก็นี่ก็ ในเมียงเขาไปปักของเขาแต่บ้านเขาร้องนี่ลืม
2488นี่ บ่ได้เอาถงขึ้นไปปักยายอายุได้18 ปีพอดี ตายจนบ่มีบ่อนฝัง ทั้งหัวร้องเนี่ยเหมียงลงสร้าง เป็นคือกันปั๊บเป็นข้างเช้าตายข้างเย็นเป็นข้างเย็นตายข้างเช้า
กันพร้อมกันเลยผู้เฒ่านี่บ่ผู้เฒ่าคนแก่นี่บ่ค่อยอยู่ ไปเฒ่าปักธงเขาก็หาย อยู่ดีเห็นไหม
ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะ น้ำล่ม น้ำท่วมนครไทย ไม่มีข้าวกินเลย ข้าวตายหมด
คือคนเฒ่าคนแก่ที่นี่นะครับเขาบอกว่า ถ้าไม่ทำ มันจะมีอาเพศ มีภัยพิบัติ เกิดขึ้นในคนนครไทยกับคนนครไทยซึ่งตรงนี้ใครก็ไม่กล้า
ครูได้ ทำวิจัยนะฮะเรื่องปักธงชัยนี่ ได้เก็บข้อมูลจากคนสูงอายุ 50 ปีเนี่ยประมาณ 250 คน เป็นความเชื่อซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ ถ้าปีไหนไม่ทำพิธีแล้วก็จะเกิดเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นคนนครไทยนี่ทุกบ้านเขาจะต้องส่งคนไปปักธงชัย
ความเชื่อตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นประเพณีขึ้นมา ถึงปีก็นำเอาธงสีขาว ไปปักไว้ที่บนยอดเขาช้างหลวง
วัฒนธรรมประเพณีที่คนนครไทยยึดมั่นล้วนเป็นไปตามความเชื่อซึ่งปฏิบัติได้อย่างเข้มแข็งขณะเดียวกันก็ยังคงดำเนินชีวิตประจำวันไปตามยุคสมัยที่แตกต่าง โดยมีความหวังเดียวคือการสืบทอดประเพณีนี้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ท่ามกลางความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งภาคภูมิใจว่าเกิดโตบนผืนแผ่นดินของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แต่อีกกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะให้ชาวนครไทยได้รับการยอมรับในฐานะเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวนครไทยและธงผืนแรกกำเนิดที่นี่จึงได้มีการพยายามผลักดันพิสูจน์ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี้ในเชิงวิชาการ
อุทยานอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ จากนั้นมาบ้านแกงทุ่งนี่มันเชื่อมโยงกับบ้านบอโผ
วงเสวนาของนักวิชาการท้องถิ่นผู้สนใจประวัติศาสตร์เมืองพิษณุโลกและชาวบ้านเกิดขึ้นหลายครั้ง ต่างตั้งคำถามถึงที่มาของประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์กับตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ที่ปรากฏในพื้นที่
ถิ่น ไกลลา
เป็นที่อาศัยอยู่
นครไทยเคยผ่านการเก็บข้อมูลและศึกษาทางโบราณคดีเมื่อกว่า 27 ปีที่แล้ว จนพบแนวคูน้ำคันดินเป็นร่องรอยเมืองโบราณที่ยังปรากฏให้เห็นกลางชุมชนจนทุกวันนี้
แนวกำแพงเมืองต่างๆนะคะซึ่งส่วนนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจาก ท่านอาจารย์ปราณีแจ่มขุนเทียนนะคะซึ่งเป็นนักโบราณคดีมาขุดค้นที่นี่ส่วนหนึ่งนอกจากนี้แล้วในแง่ของหลักฐานที่เราไปเสาะหานั้นนะคะก็อย่างเช่นหลักฐานที่เราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานแต่ละหน่วยงานอย่างเช่นอบต.แต่ละอบต.นะคะอย่างเช่นที่นครชุมนะคะก็ไปดูซิว่าที่เราเชื่อที่มีตำนานบอกเล่าถึงว่าเนินที่เป็นที่ตั้งค่ายนะในการสู้รบของพระองค์เนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะยืนยันให้เห็นถึงว่านี่นะคือสิ่งที่ เป็นหลักฐานที่สามารถจะยืนยันถึงความเป็นมาของเมืองนครไทยและความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับพ่อขุนศรีอินทราทิตของเราค่ะ
คนนครไทยพอ พูดถึงพ่อขุนบางถ้าพูดนั้นขนลุกนะคือมันฝังกันมานานนะครับ ผมไม่เชื่อว่าเมืองอื่นมันจะเป็นไปได้นะครับ เอาอะไรมาอ้างกัน คือหลักฐานของทั้งบนดินทั้งใต้ดินที่เราสืบค้นกันนะครับมันเอื้อมันเป็นไปได้ และที่สำคัญคือต้นจำปาขาว ที่สันนิษฐานว่าปลูกก่อนยกทัพไปเนี่ยมันคือหลักฐานที่สำคัญที่สุดแล้ว
ตอบณตอนนี้ ผมก็จะตอบตรงๆว่ามันยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน นะครับว่าเมืองบางยางคือเมืองนครไทย แต่ก็ไม่สามารถจะไปตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพียงแต่ว่าถ้าจะตอบว่าใช่ก็ต้องหาหลักฐานมากกว่านี้
ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือว่าสำหรับนักประวัติศาสตร์ก็คือในเรื่องของหลักฐานเป็นหลักดังนั้น ในขณะที่คนนครไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าพระองค์เนี่ยนะเป็นกษัตริย์อยู่ที่นี่และเมืองที่นี่ก็คือเมืองบางยางจึงได้พยายามที่จะเสาะหาหลักฐานในแง่ของทางด้านคติชนวิทยานะที่เป็น
มัน กว้างอยู่
ในแง่ของตำนานคำบอกเล่าของคนในท้องถิ่นต่างๆเพื่อมาสนับสนุนประกอบ การศึกษาประกอบหลักฐานอื่นๆนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในเมืองนครไทย
ผมเชื่อตาม บรรพบุรุษที่เล่าต่อๆกันมานะผมเชื่อแล้วก็ผมภูมิใจตัวเองด้วย <laughs> ว่าเราเนี่ยโอ้มันใช่คนธรรมดาแล้วเนี่ย <laughs> เป็นลูกหลานของ คนระดับแผ่นดิน
ถ้าถามว่าคนนครไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่อง เมืองบางยางมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่าเขาภาคภูมิใจในความเป็นปฐมบรม มหานครแห่งแรกของไทยตามที่เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ
แม้ไม่มีการขุดค้นเพิ่มเติม แต่เรื่องราวต่างๆของนครไทยก็กลายเป็นความรู้ท้องถิ่น บรรจุเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนในโรงเรียนที่นครไทย ด้วยถือว่าการเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของคนรุ่นหลัง จะนำไปสู่ความสำนึกรักบ้านเกิด และรู้คุณมาตุภูมิของตนในที่สุด
เคารพธงชาติแถวตรง ไทยรวมเลือดชาติไทย ปัด ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรง
ที่เราจัดทำขึ้นเนี่ยจะเป็นวิชาอย่างเช่นวิชาท้องถิ่นของเราหรือที่เรียกกันว่านครไทยบ้านเฮานะคะเรียนเกี่ยวกับสภาพทั่วไปของนครไทยประวัติความเป็นมาของอำเภอนครไทยโบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญและนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของบุคคลสำคัญเราจะพบได้ว่านะคะว่านักเรียนโรงเรียนนครไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพ่อขุนบางกลางหาวนะหรือพ่อขุนบางกลางเท้าตามภาษาถิ่นที่นักเรียนพูดนั้นนะคะตลอดจนในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีในทุกๆเรื่องเด็กจะเรียนรู้ถ้าเด็กเนี่ยมีความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของเขาแล้วเนี่ยส่วนในแง่ของปัญหาอื่นๆนะที่จะติดตามมาจากการกระทำของคนในท้องถิ่นเนี่ยก็จะลดน้อยลงและต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนของตัวเอง
แต่นี้เราก็ถือว่าเรามีวาสนา ภูมิใจ ก็หวงแหนในพื้นที่ ถึงจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ไป <laughs> ไม่อยากย้ายไปทางไหน
ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็อยากจะให้แนวความคิดตรงนี้ว่ารากเหง้าของจริงๆของคนไทยนั่นคืออะไรก่อนหน้านั้น
ปักธงชัยอาจเกิดจากตำนานความเชื่อที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่สำนึกรักชาติก็บอกผ่านงานประเพณีนี้ ทั้งยังชี้ให้เห็นถึงรากฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น แต่สะท้อนความเป็นไทยไว้อย่างชัดเจน นี่จึงเป็นบทพิสูจน์คุณค่าของประเพณีท้องถิ่นที่คงความหมายเสมอแม้ผ่านเวลา จำกันมาจนขึ้นใจกับความหมายของไตรรงค์ผืนธงสีขาวแดงน้ำเงินที่เปลี่ยนไปด้วยความร่มเย็นใต้ร่มธงชัยเมื่อได้ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หากแต่ธงผืนขาวไร้สีสันสื่อความหมายใดๆเพียงแค่ได้สืบทอดต่อกันไปในพื้นที่เล็กๆใต้ร่มธงชัยที่เรียกว่านครไทยแห่งนี้กลับเป็นสีเดียวและเปลี่ยนไปด้วยพลังของความรักชาติศาสตร์กษัตริย์โดยไม่ต้องสงสัย